ว่า <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าของวันพฤหัสบดี วันนี้นะครับก็ เป็นวันที่ ท้องเสียหนักมาก เพราะว่าเมื่อคืนนะครับตื่นมาอึประมาณ 15 รอบได้ คือแบบตอนนี้รู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับ เมื่อเช้าก็กินเกลือแร่ไป แล้ว1 2แล้วก็กินยาอะไรไม่รู้นะครับ เป็นเม็ดดำๆแม่ของคุณคำนั้นเอามาให้ แล้วก็อาการก็ดีขึ้นมา เยอะเลยแหละ
คนนั้นว่าไปทำไมต้องซื้อทำไมบอกว่านางมียาไปเลย
มาโหย แล้วก็ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมาละ แต่ว่ายังไม่ 100% แต่ว่าเมื่อคืนนะครับ หวังว่าวันนี้อาการจะดีขึ้น พยายามแฮปปี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านกาแฟครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟเลยดีกว่า ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ร้านกาแฟแล้วนะครับ แต่ว่ารอคนคำเปลี่ยนรองเท้าอุ๊ย
Very good.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ดูดิ รับไม่ได้ เขาไม่ต้อนรับหรอก ทำทรงเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านอะไรอ่านว่าอะไรเกลนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเกรนนะครับ เป็นร้านกาแฟสไตล์ พื้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว กาแฟของเขาว่าเป็นยังไง วันนี้เราสั่งเป็นลาเต้ ร้อนนะฮะ มาเปรียบเทียบดูว่าจะเหมือนกับที่เราทำไหม ของเราต้องอร่อยกว่าแน่เลย น้ำมะพร้าว ปั่น น้ำมะพร้าวปั่น เหมือนใส่กะทิสดด้วย พอมาถึงเราก็ต้องรีบถ่ายเลยนะ ใน ต่างจากไลฟ์ของฉันจะได้
ไปไม่ถูกเลยกู
เธอลองพูดมาดิว่ามันต่างกันยังไง นมเป็นยังไงบ้าง เธอต้องคิดแต่กัน เธอก็แค่นะโดนนั่นเต็มนี่แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง รีวิวมาให้ฟังหน่อย
ขม
นมเป็นยังไง
หนุ่ม อันนี้ชิม เพราะว่าเธอเป็นคนเลือก
แมน ฉันเคยอยากกินมาเมินละ
เอา เอาเลย เธอทำเหมือนแบบไม่ได้กินข้าวแล้วแบบตอนนี้8 โมงเช้าอะไรอย่างนี้
มันจีนัก เร็วมันนัก
ก็มันเป็นอาหารเช้าได้เลยอะกาแฟหนึ่งแก้วอะ
เนี่ย รีวิวให้ท่านผู้ฟังดูหน่อย
อืม
ท่านผู้ชม
อร่อยมากเลยอันเนี้ยแบบกรอบ
แป้งเป็นยังไงเหนียวไหม แบบ
อืม อืม
เลย คอยกรอบสักรอบ มันไม่ช็อต
เหนื่อยอ่ะ
แต่หั่นยากนิดนึงนะฮะทุกคน ท่านผู้ชม
อยากทำมะพร้าวปั่นอ่ะต้องทำไงวะ
ซื้อมะพร้าวมาปั่น มันคนซื้อมากกว่านี้
อืมหมายถึงว่าเอามาเพิ่มเป็นเมนูมันต้องเอาแบบป้าแบบมาโบะแล้วเป็นแกนไหม
มัน
อืม จ้างตาโบะเปล่า
คุณโบ๊ะเปล่าๆนี่ปะละ
แล้วเอาไปเอามาเป้าไหนมาอ่ะ
ซื่อไงต้องสั่งมาเป็นกระสอบเราจะมารีวิวลาเต้
เป็นกิ๊ก
มาดูกันว่าจะเหมือนกับที่เราทำที่ร้านไหม
ขมอ่ะ
ขึ้น บอกเลยนะฮะ นมเนี่ย เหมือนร้านเราเลยแต่กาแฟ อร่อยกว่า เรียนเชิญได้ที่ร้าน KB Coffee
กาแฟไข่อร่อยกว่า
ไปเฮากะ แต่นี่อันนี้กาแฟนี่นะมันขมไปหน่อย
อืม
นี่ขนาดซาไปขั้วกลางนะ หรือว่า ความจริงแล้วรสชาติอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่คิดว่ายังไง คิดว่ายังไง ได้ใครอยากหาหนังสักรอบมา
ไม่อยากถ่ายรูป
นี่คือคนที่บอกว่า เหมือนไม่ได้กินข้าวมานะฮะ
เธอทำเหมือนแบบไม่ได้กินข้าวแล้วแบบตอนนี้8 โมงเช้าอะไรอย่างนี้
ซัดไม่ยั้งเลย เหมือนฉันเพิ่งกินไป2 คำนะฮะ
อิ่มนะ
อันเพ่ นะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อ
ไม่มี
ค่ำ กลับบ้าน ทุกคนครับ ทุกคนว่าผมจะได้กินไหมครับครัวซอง ทุกคนว่ายังไง
ก็คือหมดแต่ถ่าย